ค่อยยิ้มได้เลยเว้ยเนาะ
<laughs> ปีนี้ยิ้มออกเลยบ่ครับ
ให้มาเบิ่งของเจ้าของว่ามันเป็นจังได
อ๋อให้มาเบิ่งให้เห็นกับตาเลยแม่นบ่
พามาเบิ่งเลย ไม่เห็นกับตา
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ครับมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับคุณพ่อ อีกหนึ่งท่านนะครับพ่อซอยแนะนำตัวให้พี่น้องเพิ่นฮู้จักจักหน่อยนะพ่อครับคุณพ่อซื้อพ่อหยังพ่อ
สมบูรณ์มันนี่ซอย
พ่อสมบูรณ์มานี่ซอย
ครับ
อยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดพ่อ
อยู่บ้านดอนเจริญบ้านอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะปีนี้พ่อเฮ็ดนาทั้งเบิดจักไรล่ะพ่อปีนี้
30 ไร่
30 ไร่ได้บ่ปีนี้ป๊าดบ่แม่นหน่อยๆตัวนี้บ้านนี้จังไหนก็พ่อจังไหนมาใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบที่แรก
ถ้าพิสูจน์ ว่ามันดีหรือบ่ดีเพราะว่าใส่มาหลายยี่ห้อแล้ว
โอ้ ครับตัว18-0-3นี่พ่อเอามาใส่ทั้งเบิดจักกระสอบพ่อปีนี้
ตัวนี้บ่ทดสอบ
ครับ 6 สอบเนาะ
ใส่ ประมาณ10 ไร่
10 ไร่6สอบ
ทดลองมัน10 ไร่
โอ้ปกติเขาแนะนำให้ใส่ไร่ละกระสอบ
อันนี้4 ไร่ใส่2 สอบ
4 ไร่ใส่2 สอบบ่เป็นยังไงเนี่ยพ่อใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบเข้าไป
คือว่า ค่อยยิ้มได้เลยเว้ยเนาะ
<laughs> ปีนี้ยิ้มออกเลยบ่
ครับ มันไม่เคยเป็นจังซี่นะ
ครับ
คือว่า
มันเป็นยังไงเนี่ยบ่สู่พี่น้องเขาฟังเนี่ยพ่อ
นอกจาก4 ไร่นี่ กันหน้าปีจังเฮ็ดทุกปีก็บ่เกิน2 ตัน
2 ตันบ่4 ไร่แปลงนี่
แม่น
ครับ
แต่ว่าปีนี้ ไวแต่หลายกว่านั้นเดี๋ยวมันเขาก็เลี้ยวว่าดอก
พ่อคาดการไว้ว่ามันสิได้ประมาณเท่าใดเอาปีนี้
บ่รู้3 ตันว่ะ
3 ตันนี่บ่หลุดแม่นบ่
ครับเต่าเทอร์โบนี่ถือว่า บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเลยแม่นบ่
ครับบ่ผิดหวังมันมีสารอาหารหลายอย่าง
ครับ
Okay.
โอ
ก็
้
อ่านเบิ่งทั่วก่อนจังเอามาใส่กาวมาใส่
โอ้อ่านเบิ่งแล้ววันเถาะ
อ่านเบิ่งแล้วมันต้องดี
ตอนที่เขาสิเป็นห่วงนี่ว่าที่พ่อ
ครับ
มันเนี่ยมันมีความแตกต่างให้เฮาเห็นบ่
แม่นมันสิถอกปึ๊บถอกเสมอแล้วก็ถอกเร็ว
บอกง่ายๆว่ามันออกพร้อมกันเลย
แม่น
โอ้แต่ว่าเห็นเขาปีนี้แล้วแตกต่างจากซุปีบ่พ่อ
แตกต่างหลายคือส่วนมากมันสิถอกเป็นยอมเป็นหยังมันสิบ่ใครเสมอวันเถอะ
ครับ
อันนี้มันถอกเสมอ
แต่ว่าอันนี้คือบอกง่ายๆว่าบังคับให้เขาออกเสมอพร้อมกันเบิดเลย
แม่น
อันนี้เขาเห็นกับตาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ได้ยินพ่อว่าบางหันนี่ใส่สวนบักแตงพร้อมบ่
นี่แหละนี่ใส่นี่
เอาพี่น้องมาเบิ่งนี่ปลาบักแตง
ยังนั่นเขาไปใส่ในกล่องนั่นเลยนั่น
ครับ
หน่วยมัน
หน่วยบักแตงอันนี้ใส่ปุ๋ยสูตร18-03
นี่แหละชุดนี้แหละ
เตาเทอร์โบนี่
จงไปสอบหนึ่งไว้จะใส่
เอาไปใส่บักแตงโดยเฉพาะเลย
แม่นทดลองมันทุกอย่าง
ครับมันเป็นยังไงเนี่ยพ่อบักแตงเฮาตามสังเกตเบิ่ง
ไว้เป็นหน่วยไว้ทัดใจ
Okay.
ธรรมดามันสิขึ้นเครื่องข้างที่เครื่องที่มันจะสิเป็นหน่วยเริ่มเป็นหน่วยอันนี้เป็นตะเงาขึ้นมาเลย
ครับ อันนี้หน่วยนี่ขึ้นเป็นตั้งแต่เงาขึ้นมาเลย
แม่น
ตามที่พ่อได้ใส่ปุ๋ยมาทั้งเบิดทั้งมวลนี่ลองเบิ่งปุ๋ยเต่าเทอร์โบสูตร18-03แล้วพ่อว่ามันมีข้อดีหยังเลื่อนเขาบ่
หนึ่ง ข้อดีมันคือมันจะทำให้เขานี่ ออกร่วงเสมอ
ครับอันนี้มันยาท่านั่งได้ฉีดได้พ่นบ่พ่อนี่
คือยาฆ่าหญ้า เที่ยเดียวจบ
ครับ
บ่ได้ฉีดฮอร์โมนฮอหยัง
บ่ได้ฉีดอีหยังเลยให้วุ่นวายให้ยุ่งยากเนาะโอ้ต้นทุนประหยัดลงมาได้เป็นเครื่องอีหลีเนาะครับมื้อนี้มาเบิ่งผลผลิตของคุณพ่อผู้บันดอนเจริญบันดอนกลางนี่เนาะ
Okay.
ครับ
ถือว่าใส่ปุ๋ยเต่าเทอร์โบแล้วเห็นผลอีหลีเนาะพ่อ บ่แม่น
ได้ผลดี
ครับบ่ได้โฆษณาซอยผมแน่นอนนี่เนาะ
บ่นี่มาให้มาเบิ่งให้มาเบิ่งของเจ้าของว่ามันเป็นจังได
ครับ อ๋อให้มาเบิ่งให้เห็นกับตาเลยแม่นบ่
พามาเบิ่งเลย ไม่เห็นกับตา
เอาผมก็ได้เห็นแล้วล่ะมื้อนี้ว่า ใส่แล้วนะครับได้ผลอีหลีเนาะดีใจน้ำคุณพ่อน้ำที่เอามาใส่แล้วมันได้ผลนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆด้วยครับ
ครับครับ
ที่ให้ข้อมูลดีๆเด้อพ่อ
ปุ๋ยเต่าเทอร์โบเยี่ยมจริงๆ
ว่าข้าวปุ้นเท่านี้ลอง
เจ้ามัด
สัมผัส
เจ้ามัดเอาดีๆไอ้จะสองมัดสามมัดไว้
นะครับ วิถีชีวิตของเกษตรกร
อย่าผ่านไว้พร้อม
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ให้กดติดตาม